สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับเครื่อง HP อีกแล้วนะครับผมเป็น HP นะครับสี่หนึ่งห้านะครับตัวนี้จะเป็นแท้งโรงงานนะครับผม ช่วงนี้ HP ก็ค่อนข้างที่จะมีมาซ่อมบ่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาเครื่องน่าจะถูกที่สุดในบรรดาเครื่องปริ้นที่เป็น ink tank นะครับ อาการของเครื่องนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาหัวไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง print test ดูนะครับ ปริ้นไม่ออกหรือหัวพิมพ์เสียนะครับผม นี่นะครับสีดำมีปัญหานะครับผม สีดำเสียนะครับเพราะลูกค้าใช้งานมาเยอะนะครับสีใช้ได้ปกตินะครับผมนี่นะครับเราจะเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมเวลาซื้อหัวพิมพ์มาเขาจะขายเป็นแพ็คคู่ในลักษณะนี้นะครับ แกะตลับออกมาเราก็ดูเบอร์นะครับผมว่า อันไหนคือสีอันไหนคือดำนะครับ เวลาถอดออกมาเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะครับเนี่ย color นะครับแล้วก็ black นะครับสีดำเราจะเปลี่ยนเฉพาะสีดำสีเราเก็บไว้นะครับเพราะสีนี้ใช้ได้นะครับให้เราทำการกดตัวนี้ลงมานะครับผม แล้วขยับตลับมานะครับ เหมือนตลับนะครับ ขยับมาอยู่ช่องว่างตรงนี้นะครับผมให้มันอยู่ช่องว่างตรงที่เราเปิดหมึกนะครับตรงนี้เราก็แกะนะครับตลับหมึกนะ หลังจากนั้นหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะครับหน้าชิปนะครับอาจจะทำให้มีปัญหานะครับผม ดูขนาดชิปใหม่ครับเห็นไหมครับ จะมีคราบเลอะเลยนะครับ นี่คือหัวพิมพ์ใหม่นะครับผม หลังจากนั้นเราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ในตัวเครื่องนะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยเรากดกดตรงนี้ลงนะครับสีน้ำเงินนะครับตรงนี้จะเด้งขึ้นนะครับแล้วก็กดตลับท้ายตลับลงในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตลับใหม่เข้าไปนะครับ ใส่ก็ดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปตรงๆในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ดันตูดมันขึ้นในลักษณะนี้ เห็นไหมครับดันขึ้นแล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับผม ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาปริ้นดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ หัวใหม่ก็ต้อง test นะครับเพราะหัวพิมพ์ของ HP นี่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับหัวใหม่ก็เสียได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเสียไม่ได้นะครับถ้าทางที่ดีนะครับให้ร้านเปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ยร้านเขาจะได้เปลี่ยนให้ถ้าเราซื้อไปเปลี่ยนเองเนี่ยเรามันใช้งานไม่ได้เนี่ยมันก็จะเสียค่าใช้จ่ายนะครับลูกค้าก็จะเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับผมค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวเราลองสั่งปริ้นดูนะครับ ของใครที่อยู่ในประกันอยู่นะครับ เวลามีปัญหาก็โทรหาศูนย์ service ได้นะครับ เพราะเครื่อง HP เนี่ยเขาจะมี onsite นะครับ ก็คือซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนไปหัวพิมพ์ก็ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เปลี่ยนง่ายๆ เปลี่ยนไม่ยากนะครับผม นี่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผม ส่วนหัวตัวนี้นะที่เป็นหัวสีนะครับ เวลาลูกค้ามาเปลี่ยนตัวนี้เราก็เก็บมาให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเวลาหัวสีมาเสียเขาจะได้เอาไว้เปลี่ยนเองได้นะครับ อันนี้คือหัวที่เราเปลี่ยนไปนะครับผม ผม cancel งานปริ้นเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมถ้าคลิปมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ